ตามไม่ได้
เอาสตาร์ทลงรถได้สตาร์ทได้
ตาได้ มันบึ้มคามือแม่งเอาตังค์เราอีก6วาล์วไอ้ซื้อวาล์วก็แพงแล้ว
ใช่ไหมโอ้โหนะครับ
เที่ยวกันไหน
เวียม6วาล์วนะครับ
ตาดิ
เตรียมสตาร์ทให้พี่ดู
ดรีมโรงกลึงบึงกาฬนะครับ นะครับผมโปรโมทไปเลย
เวลาเยอะแยะมึงไม่ไปทำอย่างอื่นไอ้เหี้ยมึงเอามา5วาล์ว6วาล์วเดี๋ยวมันเท่าไหร่
เดี๋ยวมันไม่ทัน125 วาล์วพี่
แบบ ที่สร้างบอก
โอ้โห6วาล์ว
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ช่างบอมอายนะเนี่ย
ใช่ไหม ฝากถึงใครนะ
ช่างบอมช่างเฮงช่างพัดช่างเชะไอ้เหี้ยดูนี่6วาล์วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อีสานไม่หมูนะครับ
เขายังทำอยู่4วาล์วอยู่เลยมึงไปกัน6วาล์วแล้ว